วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุสายใยพูดแล้วจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เราจะมาดูกันว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกกล่าวว่า สุสายใยคือนักร้องคือศิลปินคุณภาพล้วนๆความรับผิดชอบสูงเป็นกำลังใจทั้งสุและป่ามดครับ บวกหนึ่งสุสายใยคือศิลปินคนหนึ่งที่มีคุณภาพ ล้นเหลือครับเป็นศิลปินต้นแบบที่เอาเป็นแบบอย่างได้ดีที่สุดครับไปหน้าเด้อค่ะสุสายใย คอมเมนต์ที่สองกล่าวว่า สุสายใยศิลปินคุณภาพครบทุกอย่างเสียงดีหน้าตาดีวางตัวดีศิลปินมาตรฐานสูง คอมเมนต์ที่สามกล่าวว่า ชอบสุสายใยเสียงดีมากๆน้องเก่งหลายด้านรักและสนับสนุน ให้อยู่กับสาวน้อยไปนานๆเฮงๆหมานๆไปกับสาวน้อยตลอดทุกฤดูกาลจ้า คอมเมนต์ที่สี่กล่าวว่า ป๋ามดก็บอกแล้วอยู่เป็นอยู่ยาวๆๆ เอฟ ซี ตัวปั่น คงจะไม่ป่วนให้ศิลปินทำงานแบบสบายใจ คอมเมนต์ที่ห้ากล่าวว่า ไม่อยากสุไปไหนเลยติดตามสุมาตลอด ดีใจที่ยังอยู่กับสาวน้อย คอมเมนต์ที่หกกล่าวว่า ดีใจที่นางเอกสุสายใยพูดชัดเจนว่าอยู่ไม่ได้ไปไหนนางเอกสุสายใยสวยและเสียงดีมาก ยังอยู่บนเวทีได้อีกนานครับสู้ๆครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เป็นกำลังใจสุสายใยคนคุณภาพยังคงความสวยงามอยู่มีแรงหาเงินต่อไปนะคะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดีใจมากๆที่น้องสุสายใยไปต่อกับศาสตร์น้อยช่วยกันสู้ช่วยกันสร้างต่อไปสุดยอดจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดีใจที่คุณสุสายใยยังอยู่กับสาวน้อยคุณสุเป็นหมอลำที่ทำตัวดีเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆเสมอมา คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สู้ตัวครับสุสายใยไปที่ไหนหรือวงไหนก็ทำงานเหมือนกันร้องลำเหมือนกันสู้ๆครับผมกำลังใจคือเก่า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า กำลังใจพี่สุสายใยครับกอดน้องแน่นๆกอดสาวน้อยแน่นะครับอยู่ไหนก็ทำงานมีแต่ม่วนไปหน้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อยู่กับวงสาวน้อยอยู่กับบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดีใจที่พี่สุสายใยไปต่อกับสาวน้อยชื่นชมในความสามารถครับและจะเป็นกำลังใจให้ตลอดไป คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อยู่กับวงสาวน้อยอยู่พ่อโจและลูกสาวอุ๋งอิ๋งไปนานๆนะพี่สุกำลังใจ จาก เอฟ ซี ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเป็นสัจธรรมของโซเชียลย่อมมีคนรักคนไม่รักแต่หลายๆคนเขาก็ไม่อยากให้พี่สุย้ายออกจากสาวน้อยสู้ไปด้วยกันเด้อ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุสายใยเป็นนางเอกมากความสามารถสวยเสียงดีเบอร์หนึ่งหย่อแล้วน้องสุดีใจที่น้องยังกอดสาวน้อยอยู่ยาว ให้กำลังใจน้องสุป่ามดนะขนักแน่นเข้าไว้ค่ะรักรัก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า กำลังใจค่ะน้องสุรักน้องสุเดออยากให้น้องสุอยู่กับสาวน้อยตลอดไปเพราะสุเป็นคนดีบางครั้งอาจท้อกับคนที่มาปั้น แต่พี่คิดว่าน้องสุโตพอที่จะปล่อยผ่านรักๆจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดีใจมากนำบอสที่นางเอกสุสายใยไม้ได้ไปจากสาวน้อย สุสายใยเป็นคนเรียบร้อยอัธยาศัยดี ร้องเพลงสุดมากกับความเพราะพาน้องๆสร้างเสียงเพลงแก้ออกมาสู่พ่อแม่พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านใกล้ได้มีความสุขขอให้ เอฟ ซี อีลาอุงอิงช่วยสนับสนุนสุสายใยด้วยนะคะท่าน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดมาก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 กับสุสายใยขอให้ปังๆไปกับสาวน้อย นาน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 กับเป็นต้นแบบของน้องๆน้องๆพ่อพ่อแม่แม่ตลอดไปกับเชียร์เชียร์สุสายใยต่อไปครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แถลงข่าวแบบนี้แหละครับอย่าให้โซเชียลประโคมไปทางลบครับพวกโซเชียลบ่รอบนอกบ่รู้เรื่องวงในส่วนน้อยแท้ครับพวกโซเชียลพวกนี้หาแต่ยอดวิว คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พี่สุแกน่ารักนะที่จริงมันไม่มีอะไรเลยแต่พวกทำข่าวก็เอาไปเขียนข่าว ทำให้บอสเข้าใจพี่สุผิดไม่เป็นไรสู้ๆนะพี่สุ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า โซเชียลมาแรงทำทุกวันให้ดีป่ามดสุดยอดผมเข้าใจเสมอ และเห็นใจทุกฝ่ายแต่ที่นี่จะมีมาลัยตลอดเด้อแค่ทำคลิปลงสม่ำเสมอก็รับตังแล้ว คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า รักและชอบคุณสุสายใยมากกับคนเราคือความคิดต่างอยู่กับบอสและสาวน้อยเพราะพวกเราทุกคนก็รักและสนับสนุนค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คิดถูกแล้วและอีกหนูสุเอยายขอบอกศกจกศกใจยังกับแม่หน้าที่ใสสะอาดกินได้ใช้ทำอาหารได้อาบใช้กินอย่างสบายใจยายเปรียบเทียบนับปังปังเจริญรุ่งกำลังใจให้ใน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งรัตนาพร คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ให้คุณดีใจเถอะครับเพราะว่าบอสเห็นความสำคัญของคุณและไม่อยากให้คุณไปหลายๆคนอยากอยู่แต่ไม่ได้อยู่ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดีใจมาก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 ที่คุณสุสายใยยังอยู่กับสาวน้อยเหมือนเดิม นางเอกคนนี้ก็ยังเป็นนางเอกในใจตลอดกาลสำหรับ เอฟ ซี เสมอ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ไปไหนก็เป็นหมอลำเป็นอีกหนึ่งท่านที่ทีทั้งคุณภาพและฝีมือใจก็อยากให้อยู่นี้แหละครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า FC ที่จริงใจเขาไม่เม้นป่วนคณางเอกสุสายใยเป็นศิลปินที่พร้อมครบจบอีกหนึ่งคนจองสาวน้อยเชียร์สาวน้อยค่ะ FC เต้าลิงน้อยอจากชลบุรีค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ได้ยินออกจากปากสุสายใยว่าอยู่ต่อแสนดีใจแทนอีลาอุงอิง เพราะสุสายใยคือครูคนหนึ่งที่ลูกสาวรัก รวมทั้งเป็นครูของลูกโซเฟียถือว่าเป็นคนที่มีคุณภาพมากอยู่ต่อด้วยกันไปนานๆนะครับ คู่กันไปกับสาวน้อยเลยนะครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุเป็นผู้ใหญ่และเป็นคนคิดดีเคนเป็นผู้ใหญ่ใจสู้ให้กำลังใจเด้อสุสายใยสุเป็นคนมีคุณภาพสูงและเสียงดีสู้สู้ฟ้าหลังฝนสดใสเหมือนเดิมจังหวะมีดราม่าจิตใจท้อแท้บ้างให้กำลังใจเด้อสู้สู้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พี่สุสุดยอดแล้วแต่เรื่องโซเชียลพี่สุอาจจะบ่ถนัดบ่เก่ง FC หรือว่ามาลัย หน้าเวทีก็เลยบ่ได้เยอะความคิดผมแต่เรื่องความสามารถเสียงสุดยอดมาก ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ